มาแล้วสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานเฟสสองหนุนจ้างงานผู้ประกันตนทั่วประเทศรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นกดปรบฟังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สําคัญในคลิปต่ตอ,ตอไปค่ะพร้อมแล้วเราไปรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวจริงชาแนลนะคะมีข่าวสารดีๆมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนได้ทราบกันนะคะค่ะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับ เชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานค่ะสำนังกงานประกันสังคมนะคะได้จับมือกับแบงค์สถานประกอบการนะคะที่ขึ้นทะเบียนวงเงินให้กู้รวมไม่เกิน15ล้านบาทต่อคนนะคะเพื่อหนุนการจ้างงานของผู้ประกันตนทั่วประเทศค่ะหลังจากที่ประกันสังคมนะคะได้ประสบความสำเร็จกับมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ยังให้คงสามารถจ้างงานผู้ประกันตนต่อไปได้นะคะโดยการเปิดให้สถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักง,งานประกันสังคมนะคะสามารถขอสินเชื่อเสริมสภาพคล่องกับสถาบันการเงินนะคะวงเงินรวมสูงสุด15ล้านบาทค่ะในเฟสที่1มาแล้วค่ะและกรณีผู้ประกอบการต้องการขอสินเชื่อเพิ่มเติมจากธนาคารเดิมนะคะวงเงินรวมกันไม่เกิน15ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะหากสถานประกอบการใดนะคะมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ2.75ต่อปีค่ะแล้วก็คงที่3ปีนะคะส่วนสถานประกอบการที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะหร,หรือใช้บุคลคลค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ4.75ต่อปีแล้วก็คงที่3ปีค่ะผู้ประกอบการนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศค่ะทุกสาขาเลยนะคะ เพื่อขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นสถานประกอบการนะคะแล้วก็นำไปติดต่อขอยื่นกู้กับธนาคารที่เข้าร่วมโครงการต่อไปนี้ค่ะ 1. ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน 2. ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ eSIM Bank 3. ธนาคาร UOB จำกัดมหาชนทั้งนี้นะคะผู้ประกอบการสามารถพิมพ์หนังสือรับรองสถานะความเป็นสถานประกอบการในระบบ e r o i ่ a เว็บไซต์ www.sso.go.th/isroi/esv/index.jsp และเลือกหัวข้อขอ,ขอหนังสือรับรองโครงการสินเชื่อหรือสแกน QR Code ซึ่งผู้ประกอบการสามารถติดต่อยื่นคำขอสินเชื่อที่ธนาคารได้จนถึงวันที่31ธันวาคม2564ค่ะ โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานเป็นโครงการที่ดําเนินการตามระเบียบมาตรการของสํานักงานประกันสังคมว่าด้วยการจัดหาผลประโยชน์ของกองทุนประกันสังคมที่สามารถนําเม็ดเงินไม่เกินร้อยละสิบของเงินกองทุนประกันสังคมมาลงทุนทางสังคมเพื่อประโยชน์ทางอ้อมแก่นายจ้างและผู้ประกันตนได้นอกจากจะช่วยเป็นเงินหมุนเวียนและส่งเสริมการสร้างสภาพคล่องในสถานประกอบการรักษาสภาพการจ้างงานแล้ว ยังทําให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจภายในประเทศและพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอีกด้วย